ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ อ่ะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับก็จะคัดหุ้นมาให้ทุกคนทุกๆวันนั่นเองเพื่อทำการบ้านในวันถัดไปครับก่อนจะไปเริ่มเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับการทำช่องครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ตลาดนะครับบวกขึ้นมาถึง เจ็ด จุดเลยนะมายืนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด นะครับมูลค่าการซื้อขายเท่าเมื่อวานเลยนะประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านนะครับแล้วก็วันนี้สถาบันซื้อกลับเข้ามาเนาะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าชื่นใจนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะไปดันในส่วนของเซ็ตห้าสิบแหละกับเซ็ตร้อยซะค่อนข้างเยอะ นะครับโบรกเกอร์วันนี้ก็ลบมาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับต่างประเทศเนี่ยก็ซื้อกลับเข้ามาที่ ห้าร้อย เนาะแล้วก็ในประเทศขายไป หนึ่งพันสองร้อย ครับแต่ มุมของม้าเนี่ยม้ายังมองว่ามันยังไม่กลับมานะทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในทรงของกราฟนิดนึง ทรงของกราฟเราเห็นแล้วว่าวันนี้ปิดเป็นแท่งแดงนะครับแท่งนี้ มันบวกขึ้นก็จริงนะแต่มันปิดเป็นแท่งแดงเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเขามีการเปิดครับเหมือนจะกลับขึ้นไปเนาะถ้ามันมีการเปิดแล้วขึ้นวิ่งขึ้นมายืนอย่างนี้เลยเนี่ย เอออย่างเงี้ยเราเราพอที่จะแบบโอเคไง แต่พอมันเป็นแท่งแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะย่อกลับลงไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นไหมว่ามันเป็นสามเป็นเป็นสี่แท่งแดงติดเลยแบบนี้นะครับดังนั้นต้องอ่าเราต้องระมัดระวังแล้วนะ นะครับก็อาจจะไปรอที่โซน หนึ่งพันหกร้อย ใกล้ๆโซนนี้นะครับน่ารับมากกว่าเนาะ อ่าหลายๆตัวนะครับถ้าเราคิดว่าเราจะถือระยะยาวนะครับให้มองภาพว่าเราอาจจะต้องรอสัญญาณย่อลงมาหน่อยแล้วค่อยไปรับในโซนล่างเนาะถึงแม้นะครับในตัวหุ้นเองจะราคาปรับตัวลงก็จริงนะแต่มามองว่ามันทงได้มากกว่านี้อีกนะครับมีค่อนข้างหลายตัวเลยทีเดียวโอเคทีนี้เราไปอัปเดตครับในส่วนของตัวหุ้นทีละตัวนะครับว่าเราทำการบ้านมาแล้วจบรอบหรือไม่จบรอบตัวแรก PTG ทำการบ้านมาเมื่อวานวันนี้ถือว่าเปิดมาได้ดีนะครับแนวรับ สิบห้าจุดห้า นะครับ Stop Loss ใช้ สิบสี่จุดหก แนวต้าน สิบหกจุดแปด มาคิดว่าน่าจะกลับขึ้นไปยืนนะครับ สิบหกจุดแปด ได้ไม่ยากแล้วก็น่าจะไปได้พร้อมกันเร็วๆนี้ นะครับอ่าสัญญาณตอนนี้ก็ถือว่าชัดเจนครับมีการกลับตัวขึ้นมาชัดเจนน่าจะขยับตัวไปต่อแต่ว่า stop loss ตรงนี้ไม่น่าจะหลุดและ สิบสี่จุดหก นะครับดังนั้นตอนนี้ก็เล่นดูเนาะสำหรับตัว PTG นะครับยังให้ไปต่อเลย ตัวต่อมา SAPPE ครับ SAPPE ย่อตัวมาก็จริงนะแต่ว่าแนวรับเราให้ไว้ที่ตรงไหน สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ใช่ไหม stop loss สี่สิบเอ็ดจุดห้า แนวต้าน สี่สิบเก้าจุดห้า สำหรับตอนนี้ SAPPE มามาว่าไป คิดว่าไปนะครับสำหรับตัว SAPPE เนี่ยน่าจะไปต่อแหละ อ่า สี่สิบเก้าจุดห้า ยืนไม่ยากแล้ววันนี้เบรกค่อนข้างค่อนข้างสวยอ่ะ เออใครที่คิดว่าอยากจะเริ่มรับในตัว SAPPE นะอาจจะใช้ในโซนนี้เป็นโซนรับได้ก็คือ สี่สิบหกจุดห้า แต่โซนที่มาร์คสนใจนะจะเป็นโซน สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า มากกว่า นะครับในกรอบนี้เนาะ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ย่อนะครับ เพราะว่ามีการย่อลงเนี่ย เดี๋ยวภาพกลัวภาพมันจะซ้ำรอยกับภาพนี้ไง เออ พอถ้ามันภาพซ้ำรอยกับภาพนี้แนวรับมันจะมาอยู่ในโซนนี้นะครับ ดังนั้นก็ลองดูเนาะ แล้วแต่คนนะว่าชื่นชอบตรงไหนเนาะ แต่ก็รอดูพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไปต่อ SAPPE ก็มีความน่าสนใจนะครับ อยากให้ไปต่อครับ ตัวต่อมา TISCO วันนี้ก็ย่อเช่นเดียวกัน แนวรับ เก้าสิบสอง มาให้ไว้โซนนี้เลยนะ เก้าสิบสองจุดสองห้า นะ stop loss แปดสิบเก้าจุดสองห้า แนวต้าน เก้าสิบหกจุดสองห้า นะครับ ใกล้จะชนและอีกแบบอีกนิดเดียวอ่ะ เลยคิดว่าอ่าชนได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามายืนเหนือ เก้าสิบหก นะ ให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยว่า ไอ้กรอบเนี้ยไม่ยากแล้ว เนี่ยเนี่ยช่องที่เหลือเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากที่จะขึ้นไปยืนทดสอบได้ พูดอย่างนี้เลย ถ้าถ้ายืนได้ เก้าสิบหก นะ ดังนั้นก็ลองติดตามดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบตัว TISCO เนาะ แต่สำหรับมาร์ค มาร์คขอผ่านก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่หลุดลงมาในโซน เก้าสิบสอง แบบนี้ก็จะไม่เล่นนะครับสำหรับตัว TISCO นะ โอเค ตัวต่อมา Auction อ่า มุมแตกต่างแล้วกัน ระหว่าง Auction กับตัว TISCO นะครับ TISCO เปิด gap ในช่วงที่ปันผลนะครับ แต่ว่าตัว Auction เนี่ย หรือว่าตัว AUCT เนี่ย มันเป็นการเบรกขึ้นมาในโซนนี้นะครับ ก็เตรียมจะไปจ่อต้านเดิมในโซน สิบจุดเจ็ด เนาะ ดังนั้นอันนี้ยังมีพื้นที่ให้เราเล่น Stop Loss นะครับ เราใช้ เก้าจุดศูนย์ห้า แต่แนวรับเนี่ย เก้าจุดเจ็ดห้า นะ ก็คิดว่าน่าจะไปถึงครับ ดังนั้นให้ไปต่อแน่นอนสำหรับตัว Auction นะ ตัวต่อมา เอราวัณ โอ้โห เอราวัณเนี่ยไม่ชนแนวรับแล้วไปเลยนะครับสำหรับตัวเอราวัณ เดี๋ยวย่อกลับไปดูซะหน่อยโอ้ยทะลุเลยวันนี้ทะลุเลยนะครับ เรียบร้อยปิดเกมเนาะสำหรับตัวเอราวัณอ่ะเอราวัณนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมต่อไปแหละในการวางแผนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะ เดี๋ยวเราไปดูแนวรับแนวต้านของเขาก่อนว่าถ้าไม่มีของเราจะไปรับตรงไหนนะครับ แนวรับโซนนี้ครับ สี่จุดหนึ่งหก นะ stop loss ใช้ สามจุดเก้าแปด หรือว่าใช้โซน สี่ บาทต้านเดิมที่เขาเคยทำไว้ ขึ้นต่อไปอุ้ยทำไมมันไกลจัง นี่ไง สี่จุดสี่หก นะครับ สี่จุดสี่หก อ่ะ ก็จะเป็นกรอบนี้เนาะสำหรับตัวเอราวัณ เอราวัณภาพมองยังไงนะครับ ก็มองคิดว่ามันมันมาแล้วนะครับ น่าจะกลับมาแล้วสำหรับตัวเอราวัณ เพราะว่าข่าวหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประเทศเอ้ยนะครับ ถอดมงถอดแมสตอนนี้กลับมาหมด หุ้นโรงแรมกลับมา หุ้นเครื่องสำอางคอน sumer กลับมานะครับ แล้วก็ก็จะเป็นในส่วนของท่องเที่ยว ตรงนี้ก็กลับมาเช่นเดียวกัน ดังนั้นช่วงนี้เขาก็จะเล่นธีม Story Play กันในกรอบนี้นั่นเองนะครับ เอราวัณ สำหรับมาร์คมองว่าไปต่อนะครับ แต่ไม่อยากให้ค่อยไล่เท่าไหร่นะสำหรับตัวเอราวัณเพราะว่าอะไร เพราะว่างบยังไม่กลับไง คือสัญญาณ story play มาแต่งบไม่มาแบบนี้ก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน ไปต่อตัว เซเว่น Up ครับ เซเว่น Up แนวรับให้ไว้ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง วันนี้ก็ย่อลงมาในโซนนี้อีกแล้ว นะครับ Stop Loss ใช้ ศูนย์จุดแปดสี่ นะ แนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์แปด สำหรับตัว เซเว่น Up อันนี้อาจจะต้องรอหน่อยเนาะ อาจจะต้องรอหน่อย แต่ว่าแนวรับตรงนี้ถ้าไม่หลุดในโซน ศูนย์จุดแปดสี่ แบบเนี้ย รับเล่นได้นะครับสำหรับตัว เซเว่น Up นะ ลองดูแล้วกันนะ พรุ่งนี้มาก็จะรอดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว เซเว่น Up อาจจะเข้าถ้า ย่อลงมาใกล้ๆ Stop Loss พอหลุดปุ๊บเราก็ขายได้เลยโดยที่แบบ ขาดทุนเล็กน้อย อันนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับตัว เซเว่น Up โอเค ให้ไปต่อครับ ตัวต่อมา STPI นะครับ แนวรับ สี่จุดสามแปด ให้ที่เดิม Stop Loss สี่จุดหนึ่งสี่ ครับ แนวต้าน สี่จุดเก้าสี่ สำหรับตัว STPI ตัวนี้คิดว่าน่าจะไปต่อได้ไม่ยากนะครับ สัญญาณมาทุกอย่างมาเนี่ยกลับไปชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นไป test ในโซน สี่จุดเก้า ได้เนาะแต่ตอนนี้การพักฐานเนี่ย มันเล่นพักไม่เยอะไง พอพักไม่เยอะ คือเราก็หาแบบจุด ที่เป็น low อะยากนะครับ แต่แค่คลื่นมันสวย เออคลื่นเนี้ย มันสวยแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเรายังหา low ไม่เจอนะ ก็เลยใช้ stop loss เป็นกรอบบนกรอบนี้ไปก่อนนะครับสำหรับตัว STPI นั่นเองครับ ตัวต่อมา TEAMG โอ้โห TEAMG เนี่ยเรียกว่า Big Lot ในส่วนของ เอ่อผู้ถือหุ้นบางส่วนนะครับ มีการเทขายออกมาทำให้วันนี้นะครับก็ ปิดครอบเรียบร้อยเออถ้าแบบนี้ถามว่ามาร์คจะเล่นไหมสำหรับตัว TEAMG TEAMG มาร์คปล่อยนะ ถ้าเป็นมาร์คมาร์คจะปล่อยไปเลย แบบนี้จะไม่เล่นแล้วนะครับ ก็ ขอผ่านและกันสำหรับตัวนี้เนาะแต่ถ้าใครที่รับมาแล้วในโซน สิบสองจุดสาม นะครับ ก็อาจจะถ้าลุ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หลุดไปเนี่ย ก็แนะนำให้ cut ไป นะครับ cut ไปเลยเนาะเพราะว่ามันอาจจะรูดนะครับมา test กันในโซนนี้เลย ที่ low เขาทำไว้เยอะๆเนี่ยมีการสะสมกำลังเก็บของกันไปเนี่ยเอออาจจะมาเล่นกันในโซนนี้นะ แต่ถ้าเขาไปแล้วทะลุทะลวงพุ่งไปแบบไม่หยุด อันนี้ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับหาตัวใหม่เล่นเถอะ น่าจะปลอดภัยมากกว่า TEAMG นะ โอเคครับ ตัวต่อมา TAKUNI เออถ้าแบบเนี้ยค่อยน่าสนใจหน่อย อ่า TAKUNI แนวรับ สามจุดห้าแปด นะครับ มีสิทธิ์จะย่อลงมาแต่ไม่รู้จะถึงไหม ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าดูจากการเทขายในช่วงเช้านะครับ มีการไล่ซื้อกลับในช่วงบ่าย แล้วก็ขายออกมาอีก ในช่วงก่อนปิดตลาดนะครับ ก็เลยทำให้ราคามายืนณตรงนี้เนาะ เกือบเป็น doji ด้วยซ้ำนะ ดังนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะกลับไปต่อแล้วแหละแบบนี้นะครับ ดังนั้นแนวรับ สามจุดห้าแปด ครับ stop loss ใช้ สามจุดสองสอง แนวต้านมองไว้ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับสำหรับตัว TAKUNI เอาเข้า favorite ต่อ ตัวต่อมา RT นะครับ RT เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ Stop Loss ใช้ หนึ่งจุดห้าสี่ แนวต้าน หนึ่งจุดแปดหก สำหรับ RT มายังมองว่าไปต่อแล้วก็น่าลุ้นมากสำหรับตัวนี้นะครับ volume เนี่ยเข้าแบบ คือดึงดูด volume ดึงดูด ดึงดูดหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแท่งนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแท่งนี้นะก็เรียกว่าดึงดูดหลายๆคนเข้ามาเนาะดังนั้นวางแผนต่อลุยต่อนะครับสำหรับตัว RT นะ RSI ไม่ต้องไปดูมันทะลุแน่ๆ แบบนี้นะครับ หยุดไม่อยู่แล้วแหละสำหรับตัว RT นะครับ โอเคครบถ้วน อ่ะ PTG ให้นะ SAPPE อันนี้เอามาแล้ว TISCO ไม่เอา Auction ไม่ Auction เหมือนเดิม ERW อันนี้ขอเอาออกก่อนเนาะเอาครับ STPI ไว้ก่อน TEAMG พักก่อน TAKUNI อันนี้มาร์กสนใจนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างในวันนี้ ตัวแรกครับอ่าก็จะเป็นตัว SSP นั่นเองนะครับสำหรับตัว SSP เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ สิบจุดสอง นะครับ ให้ไว้ตั้งแต่กรอบนี้แล้วนะเนี่ยให้อ่าประมาณวันที่ ห้า กันยานะครับ ตอนนี้ก็ลงมาถึงนี่เด้งขึ้นไป test ในโซน สิบ บาท ก็หน้าที่เราก็แค่รอครับ สิบจุดสอง ตรงนี้ work แล้ว เห็นแล้วแบบนี้ work แล้ว ดังนั้น stop loss ยกตาม bullish แท่งนี้ได้นะครับ ก็ใช้ stop loss ในโซน เก้าจุดเจ็ด ครับ แนวต้านของที่ สิบเอ็ดจุดหก สำหรับตัวนี้เอาเข้า favorite สี่รออะไรล่ะครับ แบบนี้สวยเหลือเกินโอ้มาแน่นะครับสำหรับ SSP เอาเข้าไว้เลยนะ กลุ่มโรงไฟฟ้าครับ ตัวต่อมา PTG บอกไปแล้วเนาะแนวรับ สิบห้าจุดห้า stop loss ใช้ สิบสี่จุดหก แนวต้าน สิบหกจุดแปด นะครับ ก็ยังเล่นในกรอบเดิมสำหรับตัว PTG volume เอ่อ volume sell volume อะไรล่ะ volume sell เนี่ยวันนี้มาเยอะ เยอะเป็นพิเศษ เรียกว่าดูสิ ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ volume sell อาจจะไม่เยอะ พอมาเจอตัวนี้ volume sell เยอะ ก็อาจจะเป็นการเทขายรินขายออกไปนะครับ ก็ซื้อในราคาที่ถูกลงมาหน่อยเนาะสำหรับตัว PTG นะ ไปต่อ SAPPE โอ้โห ติดมาต่อเนื่องเว้ย SAPPE แนวรับ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่กรอบเนี้ย สี่สิบหกจุดห้า เนี่ยน่าสนใจ Stop Loss ใช้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า แนวต้าน สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับสำหรับตัว SAPPE ติดต่อเนื่องแหละเนาะตัวต่อไป SUSCO SUSCO เนี่ยเรียกว่าไม่หลุดฉุดไม่อยู่จริงๆ แต่ว่าวันนี้มีการเคลียร์บนเว้ย เออ เดี๋ยวขอดูก่อน SUSCO โอ้ SUSCO เคยผ่านอะ สี่จุดเจ็ดสี่ อะ เออ โอ้ชนต้านเดิมนะครับ อ่ะถ้างั้นเราก็มาเล่นกันกรอบนี้เลยสำหรับตัว SUSCO นะ อ่ะ stop loss ต้องใช้ low เดิมนะครับ โอเค อ่ะตัว SUSCO นะครับแนวรับ สี่จุดสามสี่ นะ Stop Loss สี่จุดสองศูนย์ แนวต้าน สี่จุดเก้าหก ใครที่รับกันมาในโซนกรอบนี้นะครับใช้ Stop Loss เป็นตอน cut นะ cut คือกำกำไร Take Profit ไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะขาดทุนโดยไม่รู้ตัวเนาะแต่สำหรับตัว SUSCO มาว่าพรุ่งนี้ไปต่อแน่เพราะวันนี้บวกกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้าง work นะครับสำหรับตัว SUSCO นะ โอ้ อาร์ เอส ไอ แรงเหลือเกินพรุ่งนี้น่าจะมีการเล่นกันและก็ลุยกันต่อในสัปดาห์นี้พร้อมครับตัวต่อมา TVI แนวรับ สิบแปดจุดเจ็ด ครับ Stop Loss ใช้ สิบเจ็ดจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบจุดเก้า นั่นเองก็สำหรับตัว TVI มามองว่าน่าจะไปต่อได้เนาะเพราะว่าตัวในกลุ่มเดียวกันที่เป็นประกันเนี่ยมันก็ขยับขึ้นไปเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เสร็จนี่พอดีมีคนถามมาก็เลยอยากเปิดให้ดูนะครับตัวเมืองไทยเนี่ยอ่ะเห็นไหมว่าลักษณะเนี่ยวันเนี้ยลักษณะคล้ายๆกันนะครับกับตัวเมื่อกี้เนาะดังนั้นเนี่ยภาพมันก็เลยขึ้นกันทั้ง sector นะดังนั้นก็ลองวางแผนดูนะครับแต่สำหรับตัวเนี้ยพักฐานได้สวยมากกว่าด้วยซ้ำนะดังนั้นพร้อมลุยนะครับตัวต่อมา BM ครับโอ้ย BM ขึ้นโหดเหมือนโกรธใครมาเอาจริงอ่ะปึ๊บอุ้ยไปไปนี่เอาไปนี่กลับมาแล้วนะเนี่ย BM กลับมาแล้วนะเนี่ยอุ้ยต้องเอาเข้าแล้วเอาเข้า favorite แล้วแบบนี้นะครับพรุ่งนี้เราต้องมีของนะครับแบบนี้นะถ้าย่อนะถ้าไม่ย่อก็พักก่อนเนาะแต่ถ้าย่อ สี่จุดห้า น่าสนใจมากๆ Stop Loss ใช้ สี่จุดสองสี่ ครับแนวต้าน ห้าจุดศูนย์หก นั่นเองเดี๋ยวนะแสดงว่าเคยมีทำภาพไว้นั่นไงอ่าใช้กรอบนี้นะครับในการเล่นเนาะตอนนี้ให้ดูภาพโดยรวมก่อนภาพโดยรวมเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมีการเสียทรงในคลื่นนี้ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับคลื่นนี้แบบเสียทรงมากแล้วก็ไม่ใช่จังหวะที่จะไล่แล้วแต่พอมาดูคลื่นนี้เออน่าสนใจเว้ยมาดูคลื่นสุดท้ายน่าสนใจแต่ขอพักฐานเถอะ BM ถ้า BM ไม่พักฐานนะอันนี้แบบน่ากลัวนิดนึงแต่ถ้าพักฐานลงมาถือว่าน่าสนใจครับแบบนี้พร้อมที่จะลุยแล้วแหละอ่ะ BM นะครับตัวต่อมา MENA นั่นเองอ่าตัว MENA นะครับ M E N A นะครับสำหรับตัวนี้นะอาจจะเป็นตัวที่อ่า volume trade เรียกว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็เคยหลอกหลายๆคนลากไปฟันมาแล้วเรียกว่าเจ็บแล้วจำหรือเปล่าไม่รู้แต่รอบนี้นะครับต้องมาดูแนวรับ หนึ่งจุดห้าสาม ครับ Stop Loss ใช้ หนึ่งจุดสี่ห้า แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดสอง ก็ยังมองภาพนี้นะครับให้ความน่าสนใจนะเอ๊ะเมื่อกี้ใส่ไว้ยัง BM ยังอ่ะประมาณนี้ TVI ด้วยเออโอเคนะครับภาพ MENA แบบนี้สวยครับตัวต่อมา NUSA นะครับโอ้โหเฮ้ยอาจได้ไหมโอ้ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ สำหรับตัว NUSA นะครับ หลายคนแบบเอ้ยเหมือนมีคนไม่ใช่หลายคนเหมือนมีคนเคยถามมานะ ถ้าจะไม่ผิดนะเป็นเป็นคนที่ อ่า direct มาถามนี่แหละ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอบได้ว่า สำหรับตัวอ่า NUSA นะครับ ไอ้กรอบเนี้ยน่าสนใจแต่กรอบใหญ่เนี่ยน่ากลัวนะครับ เพราะว่าการเด้งขึ้นมาเพื่อ test นะครับ รอบเนี้ย อ่าถ้าหลุด หนึ่งจุดสองสอง สวย เรียกว่ากลับตัวชัดเจนครับ เบรกแท่งแรกสวยเลยจำว้าว แต่ถ้ายืนไม่ได้นี่สิ ความน่ากังวลอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ครับ stop loss หนึ่งจุดศูนย์แปด แนวต้าน หนึ่งจุดสองเจ็ด ก็อาจจะเลยต้านเดิมไปนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะลองรับแล้วก็เล่นได้ เอาเข้า favorite เหมือนกัน นะเดี๋ยวรอเข้ามาดูตอนท้ายเนาะตอนนี้ mark ไว้ก่อน mark จุดไว้ก่อนว่าตัวไหนที่สนใจ นะครับ NUSA ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ อาจจะเป็นต้นเทรนครับ ตัวต่อมา TQM TQM เนี่ยที่ติดมาไม่ได้ติดอะไรนะ ติด สอง แท่งนี้ นะครับ ติดติด สอง แท่งสุดท้ายเนี่ย เปิดขึ้นแล้วก็ปิดครอบแดงแบบนี้น่าสนใจครับ ส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่อามาจะหาหุ้นลักษณะประมาณนี้ นะครับในการในการที่จะเทรดนะแต่ว่า ทรงมันนั้นไม่สวยสิ หมายถึงทรงภาพเนี้ยเนี่ยหลังจาก มีแรงขายออกมาตอนวันที่ประกาศงบนะครับ ช่วงปันผลก็เหมือนจะ หลอกๆก็ย่อนะครับ ก็เด้งขึ้นไป วันนี้ถามว่าเป็นยังไงก็ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ในกรอบนี้ อ่ะให้เล่นกรอบนี้นะ ไม่ต้องไปมองกรอบอื่นนะครับ ให้มองกรอบเดียวเลยสำหรับ TQM TQM เล่นกรอบเดียว take เดียว ผ่านไม่ผ่านไม่รู้ แต่แนวรับน่าลุ้นนะครับ สี่จุดสองห้า สี่สิบสองจุดห้า พูดผิด stop loss ใช้ สี่สิบสอง แนวต้าน สี่สิบเจ็ด แบบนี้พอฟันกำไรได้ขาดทุนไม่เจ็บหนัก แต่ถ้า ถ้าแบบ เรารู้สึกเราทำใจไม่ได้กับ สี่สิบสอง นะครับ ก็อาจจะใช้ สี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ เป็น stop loss ต่อไปเนาะ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไม่แนะนำแล้วนะ เพราะว่าเสียทรงแบบค่อนข้างโหดนะครับสำหรับตัว TQM นั่นเองแบบนี้น่าสนใจครับ ตัวต่อมา RT บอกไปแล้วแนวรับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง stop loss ใช้ หนึ่งจุดห้าสี่ แนวต้าน หนึ่งจุดแปดหก ครับสำหรับตัว RT ยังมองขึ้นเดิมเล่นแบบเดิม โอเคจบแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวแรกก็โอเคครับ เอา เอา SAPPE พักไปก่อน อ่า SUSCO รอนะครับ TVI เอา BM เอา MENA เอา NUSA เอา TQM รอแป๊บนะครับ แล้วก็ RT RT นี้ถ้าไม่ย่อไม่เอานะ ถ้าไม่ย่อไม่เอาอ่ะก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้เนาะโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับ ก็เช่นเคยเลยฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดนะ แต่คนที่กดแล้วไม่ต้องเบิ้ลนะครับ รอบเดียวก็ขอบคุณมากแล้ว แล้วก็ มีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ การที่คอมเมนต์บอกเสมอเลย มันคือการบอกหน่อยซิว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมีหุ้นตัวไหนบ้างนะ เพราะบางทีเนี่ยตัวที่มาร์คเคยให้การบ้านไปนะครับ บางทีมาร์คไม่ได้กลับไปตามไง มาร์คก็ไล่ตามตัวใหม่ วางแผนตัวใหม่ ติดตามตัวใหม่ พอลืมกลับไปเช็คเพื่อนๆ คอมเมนต์มานะครับ ก็กลับเข้าไปดูซะหน่อย อ่ะ พอไปดูแล้ว เฮ้ย น่าสนใจเว้ย ทรงดีนะครับ ก็ อาจจะมาทำการบ้านเพิ่มเติมให้นั่นเอง แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ